พร้อมใครชื่อพร้อมยกมือขึ้น น้องทำไงวะ โอเครอรอรอกวาง โอ้กวางกวาง โอ้กรักรักจะรักรักโอ้รัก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 จะดึง
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi.
สวัสดีค่ะ คุณแม่มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้จะพาไปส่องดูน้องพร้อมนะคะ ไปเรียนโรงเรียน shichida ค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันสอนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของเด็กโดยเฉพาะนะคะ เขาจะบอกว่าการเรียนแบบนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการจำแล้วก็ในเรื่องของทักษะต่างๆนะคะ ของสมองซีกซ้าย ซึ่งแม่ก็ให้พร้อมเริ่มเรียนตั้งแต่ประมาณ 10 เดือนแล้วนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เรียนต่อเนื่องนะ เพราะด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆ บางทีเราก็ไม่ได้ให้พร้อมไปนะคะ แต่วันนี้จะมาให้ดูพัฒนาการว่าเขาเรียนไปทั้งหมด 10 ครั้งแล้วเนี่ย เขามีพัฒนาการยังไงบ้าง เริ่มจำอะไรได้แล้วบ้างนะคะ มีถูกมีผิด เดี๋ยวไปส่องดูกันเลยค่ะ ค่ะกับหลายๆคนนะคะ ก็สอบถามมาว่าสถาบันนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นสถาบันที่เป็นหลักสูตรตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งในไทยเนี่ยเขาก็มีหลายสาขาก็ลองไปดูนะคะว่าใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนสาขาไหนก็ลองไปติดต่อกันได้เลย อันนี้แม่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะ แต่ก็ในส่วนตัวก็ถือว่ามันเป็นการช่วยทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็จดจำมากขึ้น อย่างของพร้อมเนี่ยคลาสของเขาครั้งแรกๆเนี่ยเราก็คือจองเป็นแบบ private เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเองเราก็เลยให้เขาเรียนแบบ private นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็จะต้องมีเพื่อนในคลาสด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เขาได้ฝึกการรอคอยในการรอเล่นของหรือรอตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นค่อยไปรวมเล่นกับเพื่อนๆเรียนกับเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ส่วนตัวแม่ก็มองว่าน่าจะดีกว่าที่ให้เขาอยู่บ้านเฉยๆด้วย แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรบางอย่างที่เหมือนที่คุณครูเขามีนะคะดังนั้นก็ถ้าแม่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อที่สถาบันได้เลยนะคะ ที่ shichida นะคะ เดี๋ยวแม่ขึ้นคอนแทคไว้ให้ ก็สามารถติดต่อไปได้เลยจ้า ส่วนในการเรียนของพร้อมนะคะ ก็จะแบ่งเป็นแค่อาทิตย์ละ1สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะปรับเปลี่ยนในการเรียนการสอนตามอายุของเด็กตามช่วงวัยของเด็กนั่นเองนะคะ ก็แม่ๆคนไหนสนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ส่วนตัวแม่ก็คิดว่าน่าจะดีกับลูกนะคะ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคุณแม่มีเรื่องเล่าวันนี้แค่เก็บบรรยากาศให้ดู จะได้ดูเป็นไอเดียเผื่อแม่ๆคนไหนกำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะช่วงนี้พาลูกไปเรียนหรือเสริมสร้างพัฒนาการที่ไหนดี ก็แนะนำที่ shichida ได้เลยค่ะ ส่วน EP หน้านะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ กับคุณแม่มีเรื่องเล่า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย